ครับสวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับหมากโจรก่อนนะครับคลิปที่สี่นะครับผมอ่า จากคลิปที่แล้วนะครับผมก็เดินตานี้นะครับผมนะเดินตานี้แล้วก็เดินตานี้นะครับผม แล้วก็เดินตานี้ไปแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับอ่า เราจะมาเดินตรงนี้ต่อเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งกระดานกันก่อนเลยนะครับผม เราเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะครับเปิดขึ้นไปนะครับเป็นโจรก่อนนะครับก็จะเปิดออกไปอย่างนี้นะครับผมนะเขาเข้ามาปุ๊บเราขึ้นนี่นะครับผม ทีนี้เขาจะมาตานี้นะครับผมมาตานี้เราขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เขาก็จะเดินได้อยู่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่าเดินตรงนี้ครับเดินตรงนี้แพ้นะครับผมอ่าเดินตรงนี้แพ้เราขึ้นไปตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ขึ้นตัวนี้นะครับ เขาขึ้นมานะครับตรงนี้เราก็ขึ้นตูด ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าลบป้ายปุ๊บนะ เขาก็จะเดินมาตานี้นะครับ อ่าเดินมาตานี้ตรงนี้เราต่อทิ้งเลยนะครับต่อไปเลยปุ๊บอย่างนี้นะครับผม เดินขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปดักไว้อย่างนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เราเข้ามุมเลยนะครับตัวบนเข้ามุมเลยนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาเดินมาอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะพลาดเลยนะครับก็จะโดนสามต่อนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาไม่เดินเขาอาจจะเดินตัวนี้ออกมานะครับผมเราก็เตรียมไปเส้นเลยนะครับเตรียมไปเส้นเพื่อเข้าฮอตเลยนะครับผม อ่าเดินขึ้นไปนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็เตรียมต่อทิ้งนะครับผมอ่า ต่อทิ้งไปเลยอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับ เขามาอีกตรงนี้เส้นได้เลยนะครับผมพอเดินต่อไปก็ไม่ได้แล้วนะครับเส้นเลย เข้าฮอตแน่เดินเก่งปุ๊บแน่ตัดทิ้งนะครับเพื่อที่จะเข้าฮอตนะครับผม ก็เหลือสามสองนะครับยังไงเราก็ชนะอยู่ดีนะครับผมอ่า เข้ามาปุ๊บอ่าเดินปุ๊บเราเข้าฮอตตานี้เลยนะครับผมเข้ามาก็เสร็จโจรเลยนะครับผมอ่า โจรก่อนซะด้วยนะครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปแยกอื่นกันต่อนะครับผม ครับก็กลับมาตรงนี้เลยนะครับผมกลับมาตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้เดินตัวนี้แพ้บอกไปแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับเดินตัวนี้ตัวนี้ก็แพ้เหมือนกันนะครับผมอ่าตัวนี้ก็แพ้เหมือนกันเราเดินขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผม เดินขึ้นมาปุ๊บนะครับเข้าไปนะครับ ต่อทิ้งปุ๊บอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผมดักไว้ก่อนนะครับผม ก็จะเดินมาตานี้นะครับต่อทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ต่อทิ้งอีกทีหนึ่งมาอีก เราก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าต่อมาปุ๊บ ก็ขึ้นตัวนี้ไปก่อนนะครับอ่า เป็นการทำทางไว้ก่อนนะครับอ่าขึ้นไป แทรกมาแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับเขาแทรกเราก็หนีได้นะครับผมเนี่ยหนีเลยนะครับผม ไปเข้าฮอตนะครับผม อ่าเข้าฮอตก่อนได้เปรียบไปเลยปุ๊บนะ เข้าไปเลยนะครับตามนี้เลยนะครับเขาก็ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับก็ต้องรอนะครับผมนะเราก็เอานี่เปิดเข้ามุมไปก่อนนะครับผม จับกินไปเลยปุ๊บนะลบ บังคับเข้าฮอตเลยนะครับผมเนี่ย เข้าฮอตไปปุ๊บไม่เสียเวลาเราเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับยังไงก็ได้กินอยู่แล้วนะครับผมนะ เป็นการเล่นแบบฉลาดหน่อยนะครับ ปุ๊บนี่เลยนะครับผม เข้าฮอตไปอีกตัวหนึ่งนะครับผม เข้าฮอตปุ๊บอ่าบังคับ ทีนี้บังคับให้เข้าฮอตไปเลยนะครับผมเนี่ย นะเพื่อเราจะตัดฮอตทิ้งนะครับผมนะก็เอาฮอตมา กลับมาที่เดิมนะครับเราฮอตลงมาทางล่างปุ๊บนะไม่ยอมเดินให้ปุ๊บนะเดินมาแล้วนะครับผมก็กินไป ตรงนี้เขาก็ต้องเข้าฮอตนะครับพอเข้าฮอตเราก็มาปิดอย่างนี้เลยนะครับฮอตไปไหนไม่ได้ตายนะครับก็แพ้เลยนะครับผม นี่อย่างนี้เลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปแยกอื่นกันต่อนะครับ ก็กลับมาแยกนี้กันเดิมเลยนะครับอ่าเหมือนเดิมเลยตรงนี้แพ้บอกไปแล้วนะครับผมตรงนี้แพ้บอกไปแล้วนะครับทีนี้มาตานี้บ้างนะครับ ตานี้ก็เสมอนะครับอ่าตานี้เสมอนะครับเราเดินตานี้เลยนะครับผม ขึ้นมาปุ๊บนะครับเราขึ้นไปตานี้นะครับผม เข้ามาอีกนะครับเข้ามาอีกเราขึ้นนี่เลยนะครับกินกินนะครับผมอ่า คราวนี้นะครับเขาก็จะ เดินมาตานี้นะเดินมาตานี้เราก็เข้าแทรกกินนะครับนะเอาตูดขึ้นมาก่อนนะครับตรงนี้มาลองไว้ก่อนนะครับกินปุ๊บกินปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นไปตานี้เลยนะครับผม อ่าไม่ต้องกลัวนะครับเอาตูดขึ้นไปอีกนะครับ มาทางไหนเราก็ลองรับได้หมดนะครับผมอ่า ไม่ยอมมาเราก็ขึ้นไปนะครับผมนะ อุดไว้เลยนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้ก็เดินไปเลยนะครับเขาเจาะสองก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ฮอตกินได้คืนได้นะครับถ้าเขาไม่เจาะเขาจะเดินอย่างนี้นะครับผมอ่าเดินมาเบียดปุ๊บนะครับ เบียดตรงนี้นะครับเราก็ไม่เสียเวลาอีกนะครับยังไงเขาก็ต้องกินนะครับเราเราเดินเบี้ยไปก่อนเราค่อยมาเดินอย่างนี้นะครับผมอ่า กลับมาอีกปุ๊บมา เราก็เปียไปอีกนะครับ ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะ เข้าฮอตอีกตัวหนึ่งก็มีฮอตคนละสองตัวเบี้ยคนละสองตัวนะครับ ก็เสมอกันไปนะครับผม ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ตัดฮอตทิ้งไปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปแยกอื่นกันต่อเลยนะครับ ครับก็กลับมาแยกนี้เลยนะครับผมกลับมาแยกนี้เลยปุ๊บนะครับ ทางนี้เดินไปแล้วทางนี้เดินไปแล้วนะครับ ทางนี้เดินไปแล้วนะครับ แล้วก็ทางนี้เดินไปแล้วนะครับ ทีนี้ จะมาเดินอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือทางนี้นะครับผม เดินทางนี้เราขึ้นนี่เลยนะครับผมอ่าขึ้นนี่เลย จากนี้นะครับเขาก็จะเดินได้อยู่สามแบบนะครับอ่าเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะครับ คือทางนี้นะครับอ่าแล้วก็ทางนี้ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือทางนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะครับผมทางนี้แพ้นะครับผมอ่าทางนี้แพ้เลยปุ๊บเราขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ดักไว้นะครับไม่ให้ต่อนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปตานี้นะครับผมอ่าขึ้นไปตานี้มาอีกปุ๊บ แทรกเข้าไปนะครับผม อ่า ถ้าเกิดว่าบังอย่างนี้นะครับหรือหรืออย่างนี้นะครับเรายิงสามเลยนะครับสองแลกสาม ถ้าเกิดเขาไม่ขึ้นมา เขาอาจ เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้ก็โดนอีกนะครับโดนสองไม่สองก็สามนะครับถ้ากินผิด ถ้าเขาไม่ขึ้นมาเขาอุดตานี้เราก็ต่ออย่างนี้เลยนะครับผมอ่า แต่ถ้าเกิดว่า เขาเดินตานี้นะครับอ่าถ้าเขาเดินตานี้ปุ๊บกินเราก็กินนะครับผม อ่าดูทันนะครับอ่าคงไม่เร็วไปนะครับผมเนี่ย มาตานี้นะครับเราเอาเบี้ยขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปปุ๊บนะครับแล้วก็เบี้ยตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ให้กินอย่างนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับต่อทิ้งปุ๊บเราก็ต่อทิ้งเหมือนกันนะครับผม ทำทางไปก่อนปุ๊บอย่างนี้นะครับผม ก็จะ เบี้ยเขาจะออกไม่ได้นะครับสองตัวก็จะช้าเราไปหนึ่งตาก็ เราจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม นี่เลยนะครับ จับกินก็ไม่ได้นะครับอ่าเส้นอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าต่อ ต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ก็ช้าเราไปหนึ่งตานะครับ ช้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับผมอ่ากลับมาอย่างนี้ โอกาสเขาขึ้นเบี้ยแล้วนะครับผมอ่า แยกฮอตออกมาตานี้เลยนะครับเนี่ยจะทำให้เขาทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็เข้าฮอตได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ปุ๊บเข้าไปเลยนะครับน่าจับกินปุ๊บต่ออย่างนี้เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตรงแยกเดิมเลยนะครับผม ครับก็กลับมาแยกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม จากเมื่อกี้เดินทางนี้นะครับอ่าบอกไปแล้วนะครับผม ทีนี้มาเดินทางนี้บ้างนะครับ ทางนี้ก็แพ้เหมือนกันนะครับผมอ่าแพ้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดินอย่างนี้เลยนะครับผม อุดมานะครับผม อุดมาแล้วก็ขึ้นตานี้ไปนะครับผม ตรงนี้นะครับก็ไปตานี้เลยนะครับ ไม่ให้เขาต่อสองนะครับผม นี่เลยขึ้นไปอีก ก็มาตานี้นะครับอ่าอุดไปนะครับ อุดไปตานี้เพื่อสร้างต่อนะครับ เราต้องต่อออกนะครับ ถ้าเราไม่ต่อออกเราจะเสียเปรียบนะครับผม มาปุ๊บอ่า อันนี้ก็ได้โอกาสต่อเลยปุ๊บนี่นะครับผมอ่า เขายังไม่แทรกนะครับ ถ้าแทรกเราไปฮอตสองตัวนะครับ เขาก็ยังไม่แทรกเขาอาจจะมาตานี้นะครับผม เราก็ขึ้นไปบังเลยตอนนี้นะครับผม อ่า ต่อทิ้งปุ๊บนะครับ อ่า ทีนี้เขาก็จะแทรกเข้าฮอตนะครับผม อ่า ถ้าแทรก จังหวะแรกเมื่อกี้เขาเราจะเข้าฮอตสองตัวเขาจะเสียเปรียบนะครับผม เขาก็ยอมไม่ยอมแทรกนะครับ อ่า ทีนี้แทรกไปกินไปปุ๊บเราก็ฮอตนะครับผม อ่า ตรงนี้เราไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับ ปล่อยเลยปล่อยเลยนะครับ เราดักไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ ปล่อยเลยปุ๊บนะครับ อ่า เข้าฮอตไปอีกตัวหนึ่งปุ๊บนะครับ เขาต้องหลบละ หลบเสร็จปุ๊บนะครับ เรามาตานี้นะครับผม อ่า กันเข้าเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งอ่า เอาฮอตออกมาก็ต่อทิ้งเลยนะครับผม อย่างนี้เลย เขาก็เข้าฮอตนะครับ เข้าฮอตก็ เราก็สบายเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ต่อสองไปนะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม อ่า ชนะดื้อๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตรงแยกเดิมกันต่อเลย แล้วก็กลับมาตรงแยกนี้อีกทีนึงนะครับผม อ่า จากเมื่อกี้เดินทางนี้ไปแล้วแพ้นะครับผม แล้วก็เดินทางนี้แพ้นะครับผม แล้วก็มาเดินตานี้ ตานี้ก็แพ้เหมือนกันนะครับผม แพ้เหมือนกัน เราขึ้นนี่เลยนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปอีก แล้วก็ขึ้นอัดเข้าไปนะครับผม อ่า ตรงนี้แทรกเข้าไปเลยนะครับผม แทรกเข้าไปเลยปึ๊บขึ้นมานะครับ นี่เปิดทางตรงนี้นะครับผม ก็อุดเข้าไปนะครับ อุดเข้ามาเขาเจาะสองอย่างนี้นะครับ สองแรกสองปึ๊บ ปึ๊บนะครับหน้าสองแรกสอง แล้วก็ไปเข้าฮอตได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะเป็นการเล่นที่ชาญฉลาดของเขานะครับผมเพื่อที่จะเข้าฮอตไวนะครับแล้วก็เข้าไปตานี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับเดินดีๆนะครับถ้าเดินไม่ดีเรามีสิทธิ์ล่มได้เลยนะครับล่มแพ้เลยนะครับผม หมายถึงหมากล่มไปเลยนะครับผม ก็เดินปุ๊บนะเดินขึ้นตานี้เลยนะครับ จับจังหวะให้ถูกนะครับผม ปุ๊บอย่างนี้นะครับนี่เรากินปุ๊บนะครับอ่า เขาจะกินสองปุ๊บอ่าเราก็อุดไว้นะครับอุดไว้ อุดไว้ก็ไม่ยอมให้เดินนะครับตอนนี้เราไปไล่เลยไล่ปุ๊บไล่ตัวนี้ไปชิ่วนะครับผมอ่าไล่ไปแล้วก็กลับมาตานี้นะครับผมคราวนี้ฮอตเขาก็จะต้องมาบังปุ๊บอ่าออกมาอย่างนี้เราก็กินฟรีนะครับผม บังไม่อยู่นะครับผม ออกมาปุ๊บอ่ากินปุ๊บอ่า มาทิ้งเราอย่าเพิ่งไปจับกินนะครับอ่ามาปุ๊บอ่าตอนนี้จับกินได้แล้วนะครับผม เข้าไปปุ๊บอ่านะครับฮอตต้องหนีนะครับ ฮอตไม่หนีก็โดนปุ๊บอ่าพอฮอตหนีเราก็ได้โอกาสนะครับไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าจับกินฟรีอีกนะครับอุด นะครับแน่ทำอะไรไม่ถูกอุดไว้ก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็เข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่อย่างนี้เลยนะครับผม มาเสร็จปุ๊บให้กินสองเลยนะครับแน่ ยอมให้กินสองเลยนะครับเราก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา จะไปดูแยกอื่นกันต่อนะครับผม ครับก็มาทางนี้นะครับกลับมาแยกใหญ่เลยนะครับอ่าจากที่เดินไปแล้วตรงนี้ก็เดินไปแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ก็เดินไปแล้วนะครับเดี๋ยวไล่ดูนะครับตรงนี้ก็เดินไปแล้วนะครับบอกไปแล้ว แล้วก็ทางนี้ เพิ่งเดินไปเมื่อกี้นะครับผมทีนี้ จะมาเดินทางนี้บ้างนะครับ ทางนี้ก็จะมีแยกอีกนะครับผมเราเดินขึ้นไปก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่สาม สามทางแยกนะครับก็คือทางนี้นะครับผมอ่า แล้วก็ทางนี้นะครับ อ่า แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือทางนี้นะครับ ซึ่งแต่ละทางก็จะมีแยกย่อยอีกนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะไล่อธิบายตรงนี้ก่อนนะครับผม ขึ้นนี่เลยนะครับ ขึ้นไปนี่เลย เขาก็จะเดินมา ตานี้นะครับเดินมาตานี้เราขึ้นนี่เลยนะครับผมขึ้นนี่ปุ๊บเราก็ไปตานี้นะครับผม เขาขึ้นนี่นะครับ เราก็ขึ้นนี่ ตรงนี้ก็จะแยกได้อีกสามแยกเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงนะครับ ก็คือแยกตรงนี้นะครับอ่า เสมอนะครับ ตรงนี้ก็เสมอนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เสมอเหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูแยกแรกก่อนเลยนะครับ ต่อมาอย่างนี้นะครับ เสมอนะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็ตัดอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ากันเขายิงสองปุ๊บหน้า เขามาปุ๊บเราก็ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ เบียดขึ้นมาเราปล่อยให้กินเลยนะครับ เราไปเข้าฮอตนะครับผม อ่าเราตัวน้อยกว่าแต่ก็เสมอได้นะครับผมนี่นะครับ อยากเข้ากินนะครับ เข้าตานี้ถูกต้องนะครับผม เขาก็ต้องเส้นนะครับ ถ้าไม่เส้นก็เข้าฮอตไม่ได้นะครับผมนี่เลย เราก็จับกินเลยนะครับผมอ่าเขาให้ก็ต่อปุ๊บปุ๊บนะครับผม เดินมาตานี้นะครับ อ่ากักไม่อยู่ปุ๊บนี่นะครับ แต่ก็เสมอได้นะครับ ถ้าเดินถ้าเดินไม่เป็นจะไม่เสมอนะครับผม เพราะหมากหงายขึ้นมาสูงมากนะครับผม อ่า เดินก็อย่าไปจับกินแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็แล้วกันนะครับผมอ่าโดนโดนสวนกลับนี่ตายเลยนะครับผมหมากแล้วต่ำ ตรงนี้นะครับก็มานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปจับกินนะครับผมนะมานี่ก่อน อ่าปึ๊บนะครับ ถอยไปอีกตานึงนะครับ หาจังหวะนะครับ หาจังหวะ มาปุ๊บอ่าจังหวะนี้จับกินได้เลยนะครับอ่าจับกินไปเลยปุ๊บ ตรงนี้เขาต้องยอมเสียหนึ่งตัวเพื่อเข้าฮอตเป็นฮอตสองนะครับนะ ถ้าเป็นสองฮอตก็โอกาสที่จะชนะเราได้ก็มีสูงนะครับผมนี่ เราก็อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ยอมปล่อยโอกาสนะครับ เดินอย่างนี้เลยนะครับ ให้เขาเลือกกินนะครับ ถ้าเขากินทางนี้นะครับ เราก็เดินนี่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเขากินตัวนี้เราก็เข้าแทรกกินอย่างนี้นะครับ ก็เสมอกันไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงแยกอื่นกันต่อนะครับ ครับก็กลับมาตรงนี้เลยนะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับเนี่ยตรงนี้เสมอบอกไปแล้วนะครับผม ทีนี้มาตานี้บ้างนะครับตานี้ก็เสมอเหมือนกันนะครับผม อันนี้เสมอเหมือนกันเราขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าเขา ต่อให้กินปุ๊บนะครับ ตรงนี้เราไปนี่เลยนะครับผมนะเขาเล่นเก่งเขาก็จะสองแรกสองแบบนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผม ตรงนี้เราเส้นไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะเราเข้าฮอตไม่ได้นะครับ เราเส้นไปตัวหนึ่งแล้วค่อยเข้าฮอตนะครับ เข้าฮอตกินอย่างนี้นะครับผม ถ้าเขาจับกินแรกก็เสมอเร็วนะครับผม อย่างนี้เลยปึ๊บนะ แต่หมากเราก็อยู่ต่ำอีกเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยเราก็ไล่ไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็เสมอไปนะครับผมเสมอกันไป นะครับ เราก็ไม่ให้จังหวะเขามานะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงแยกอื่นกันต่อเลยนะครับผม ครับเราก็กลับมาตรงจุดเดิมเลยนะครับผมอ่ามาจุดเดิมเลย เมื่อกี้เดินตรงนี้เสมอบอกไปแล้วนะครับผมอ่าทีนี้เดินทางนี้ก็เสมอบอกไปแล้วนะครับผมทีนี้เหลือทางนี้นะครับทางนี้ก็เสมอเหมือนกันนะครับผมอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราต่ออย่างนี้เลยนะครับผม ต่อไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็ต่อมาเหมือนกันปุ๊บอย่างนี้นะครับอ่า เราขึ้นไปตามนี้เลยนะครับผม เขาก็ต้องเข้าแทรกนะครับแทรกก็แลกกันเลยนะครับผมอย่างนี้เลย เดินดีๆนะครับเดินไม่ดีเราก็มีโอกาสแพ้ได้นะครับเพราะหมากเขาจะขึ้นสูงกว่านะครับ นี่นะครับผม เข้าฮอตเราก็ไปเข้าฮอตเหมือนกันนะครับผมเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับอ่า นี่นะครับเป็นกลยุทธ์นะครับคือต่อให้กินอย่างนี้เลยนะครับแล้วค่อยเข้าฮอตนะครับต่อให้กินอย่างนี้นะครับแล้วค่อยเข้าฮอตนะครับจำไปเล่นได้นะครับตรงนี้นะครับ จะดูไม่ซับซ้อนนะครับแต่ก็ ซ่อนไว้เยอะนะครับผม <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมให้เรากินนะครับสองตัวปุ๊บอย่างนี้นะครับ จับกินอีกก็กินอีกคนละตัวนะครับก็จะเป็นเสมอกันอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับอ่าโอเคทีเนี้ย ต่อไปก็ยัง ทำอะไรกันไม่ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมันจะยาวนานเกินไปนะครับปวดสายตานะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันนะครับผมมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม